สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล วันนี้ วันเสาร์ที่สิบสามเมษายนวันมหาสงกรานต์ เมื่อเช้านี้ทนายก็ไปทำบุญ ตามประเพณีที่วัดที่กำมะลาที่ภูเก็ต แล้ววันนี้ทนายก็ได้ข่าวมานะครับเกี่ยวกับเรื่องที่รู้สึกว่าจะ ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ฟังแล้วมันก็แปลกๆมีคนก็ส่งข่าวมาว่า World Peace World Peace ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งของวัดพระธรรมกาย ได้ข่าวว่า ถูกบังคับคดี นะฮะแล้วก็มีการจะยึดทรัพย์ยึด World Peace เนี่ย ไปขายทอดตลาด เขาก็ถามทนายว่าเราจะแก้ไขยังไงโอ้โหเรื่องนี้ทนายก็ไม่ได้รู้ลึก รู้มาเผินๆก็ในช่วงปีหกสิบเนี่ยฮะที่ว่าเกิดคดี ที่วัดพระธรรมกายซึ่งโดนไปสามร้อยกว่าคดี แล้วก็ มันมีการขยาย ขยายข้อหาขยาย หลายๆเรื่องไปยังสาขาของวัดพระธรรมกาย ที่จังหวัดเลยรู้สึกก็จะมีข่าวและที่ที่สีคิ้วโคราชเนี่ยก็กลายเป็นว่าเวิร์นพีซ เวิร์นพีซเนี่ยรู้สึกว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านโดนอีกสองคดี จะเป็นคดีแพ่งคดีอาญาทนายไม่รู้ แต่ตัวเวิร์นพีซเองเนี่ย เป็นที่ดินที่ ได้มาถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วหลังจากเกิดเรื่อง ก็เลยหาว่าการออกโฉนดหรือไงเนี่ยมันเป็นการออกโฉนดทับป่า ทับที่สปก.นะครับ แล้วก็มีการไปฟ้องร้องเพื่อให้เพิกถอนเท่าที่ทนายจำข่าวได้นะครับซึ่งทนายดูแล้วเรื่องอย่างนี้มันเป็นการยัดข้อหา ยังไงไปสู้ก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่ณวันนี้ ข่าวภายในของวัดพระธรรมกายนะภายในเลยนะครับเรียกว่า top secret หลุดมาได้ว่าณวันนี้มันมีการประกาศ ในภายในว่าจะมีการ ยึดเวิร์นพีซและขายทอดตลาดก็แสดงว่าที่สู้คดีมา ประมาณเจ็ดปีเนี่ย ไม่รู้ไปสู้อีท่าไหนแพ้ทั้งๆที่วัดวัดเนี่ยได้โฉนดมาเนี่ยนะครับถูกต้อง มันก็เลย คลางแคลงใจมากว่า มันทำไมทำกันถึงขั้นนี้ นะครับเวิร์นพีซเนี่ยเท่าที่ทนายติดตามมันรู้สึกจะเป็นโฉนด แต่ว่า โฉนด จะเป็นนสามหรือโฉนดชัดเจนเนี่ยมันก็ไม่รู้เพราะว่าทางวัดเขาก็ปิดบังทางวัดไม่ได้ปิดบังนะครับตอนนั้นกลุ่มคนที่ไปทำคดีอ่ะรู้สึกเขาก็ไม่ได้แถลงอะไร อ่ามันมันก็เลยข้อมูลมันน้อย แล้วก็วิธีการสู้คดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ เงียบหายไป ทุกคนก็เข้าใจว่ามันจบไปแล้วไม่มีอะไร แต่จริงๆที่ไหนได้คดีมันเดินแล้วก็มีการสู้คดีกันมา จน ท้ายสุดมาแพ้คดีเมื่อแพ้คดีก็จะมีการบังคับคดีเมื่อจะมีการบังคับคดีมันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาว่าเฮ้ย ปีเนี้ยเวิลด์พีซเนี่ยจะโดนบังคับคดีขายทอดตลาด ซึ่งมาดูกัน หลักของมันนะครับ เวิลด์พีซเนี่ยมันเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ในสาขาของวัดพระธรรมกาย ก็ต้องกลับไปดูว่าทรัพย์สินเนี่ย ของวัดของธรณีสงฆ์ ของสาธารณสมบัติกลางเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันมี เขาเรียกว่าพรบคณะสงฆ์ ฉบับที่สองที่ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ย อะไรที่เป็นที่วัดที่ธรณีสงฆ์ ที่ศาสนสมบัติกลาง นะครับคือที่วัด เดี๋ยวได้อธิบายเนี่ยที่วัดก็คือที่ ที่อยู่ในบริเวณวัดเขาเรียกที่วัด ที่ธรณีสงฆ์ก็คือที่ที่อยู่เป็นของวัดแต่ว่าอยู่ อยู่นอกบริเวณวัดเช่นอยู่อาจจะเป็น วัดมีที่อยู่ตรงนี้ที่อีกที่หนึ่งอยู่ที่อื่นที่อื่นเนี่ยเขาเรียกที่ของธรณีสงฆ์ แล้ว ศาสนสมบัติกลางเนี่ยก็คือศาสนาก็รู้อยู่ศาสนานะครับสมบัติกลางก็คือ สมบัติกลางของศาสนา เมื่อเป็นสมบัติกลางของศาสนาเนี่ย แล้วก็เป็นที่ธรณีสงฆ์ที่วัดเนี่ย ตามพรบคณะสงฆ์ ฉบับที่สองนะครับ เมื่อปีเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้านี่เขาเขาไม่ไม่ตกอยู่ภายใต้การบังคับคดี ใครจะไปบังคับคดีที่พวกนี้ไม่ได้ จะไปบังคับคดีเอาไปขายทอดตลาดก็ไม่ได้ มันก็เลยแปลก มันก็เลยแปลกว่าเออทำไมตอนเนี้ย ที่ เวิลด์พีซเนี่ยชื่อมันเวิลด์พีซก็จริงแต่มันเป็นศาสนสมบัติกลางก็คือ ที่ของศาสนา เป็นทรัพย์กลางที่เป็นศูนย์รวมของการไปถือศีลภาวนาทำบุญ แต่ว่า ไม่รู้สิมันไปตกอยู่ภายใต้การบังคับคดีแล้วก็ไม่รู้ว่าไปไปข้อที่จริงในพวกนี้มันเข้าสู่ศาลหรือเปล่า ก็อาจจะบอกว่า เพราะว่ามันมีปัญหาอยู่จุดหนึ่งนะครับอยู่จุดหนึ่งก็คือ เวิลด์พีซเนี่ย มูลนิธิของอุบาสิกา จันทร์ของขนนกยุงไงเนี่ย เป็นผู้ไปรับโอน ในนามมูลนิธินะครับอุบาสิกาจันทร์ขนนกยุง แล้วขออนุญาตก่อสร้าง ต่อทางราชการน่ะ ถูกต้องนะครับถูกต้อง อ ที่อยู่เนี่ยตั้งอยู่ที่ ปากช่องเขาใหญ่ ปากช่องเขาใหญ่นะฮะตำบลอะไรเดี๋ยวดูนะถ้าตำบล ตำบลโป่งตาลองนะครับตำบลโป่งตาลอง หมู่หกตำบลปากโป่งตาลอง ซึ่งมันก็ไม่ได้อยู่ในบริเวณเขาใหญ่เลยนะมันมันเลยไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงไปออกโฉนดได้ตอนที่ออกโฉนดเนี่ยสปก.ป่าไม้อะไรเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรออกมาเป็นโฉนดแล้ว มา ให้กับมูลนิธิของอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงแล้วสร้างเป็นเวิลด์พีซสร้างเป็นศาสนสมบัติกลางตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับถูกต้องทุกอย่าง นะครับโฉนดออกมาถูกต้อง ขออนุญาตก่อสร้างต่ออบต.โป่งตะลอง นะครับถูกต้อง นะครับสร้างเป็นศาสนสมบัติมีผู้ไปบำเพ็ญศาสนาไปทำคุณประโยชน์ไปรวมถือศีลอะไรก็รวมกันแล้วเนี่ยมันก็ตีได้เลยว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่ศาสนสมบัติกลาง แต่ทำไมวันเนี้ย จะอยู่ภายใต้ จับการบังคับคดีมันก็เลยแปลกไหม แปลกไหม แล้วไปบังคับคดีเขาเรื่องอะไรอะ เรื่องอะไรเพราะว่าบอกว่าจะต้องเอาเวิลด์พีซเนี่ยไปขายเพื่อเอาเงินไปชำระหนี้ให้กับ สหกรณ์คลองจั่นในข่าวมันแบบนั้นนะครับ ก็ตอนนั้นเนี่ยวัดเขาใช้หนี้ให้ ให้ ให้กับดีไอให้กับสหกรณ์คลองจั่นไปผ่านดีไอไปหกร้อยกว่าล้านบาท หกร้อยกว่าล้านบาทมันมันน่าจะ มันน่าจะจบแล้วนะแต่มันไม่จบแล้วไปเจรจายังไงไม่งงท่านไหนก็งงคนที่ไปเจรจาจ่ายเงินแล้วจ่ายแล้วไม่จบมันก็ยังงงๆอยู่ว่าแล้วไปจ่ายเจรจายังไง แล้วได้ข่าวว่าอาคารลูกโลกเนี่ย ก็จะโดนอีกเฮ้ย แล้วจ่ายเงินไปตั้งเยอะแยะแล้วเหลืออีกสามสี่ร้อย เพราะเพราะว่าตอนหลังเนี่ยมันมันประมาณขายอีกสามร้อยกว่าล้านที่ไม่ยอมจ่ายเพราะจ่ายแล้วมันไม่จบคือคือทางแพ่งเนี่ยมันเป็นทางแพ่งกับทางอาญานะครับทางแพ่งก็คือค่าเสียหายทางอาญาก็คือโทษจำคุกเมื่อทางแพ่งมันตกลงกันได้แล้วเนี่ยมันปกติมันก็ต้องจบในทางแพ่ง เมื่อจบทางแพ่งแล้วการบังคับคดีการฟ้องร้องในทางแพ่งเนี่ยยึดทรงยึดทรัพย์มันก็ไม่น่ามี เออแต่ว่ามันก็หลุดมาได้นะ จ่ายเงินแล้วคดีอาญาก็ไม่จบทางแพ่งก็ไม่จบ ก็เสียเงินไปฟรีหกร้อยกว่าล้านนะ ไม่ไม่น้อยนะ ไม่รู้ทนายก็ไม่รู้แล้วก็ไปสู้คดีกันยังไงก็ไม่รู้นะครับไม่เคย สู่โลกภายนอกเลยก็เงียบกันไปแล้วจน เนี่ยจนมันที่สิบสองเมื่อวานนี้เมษายนเนี่ย ก็มี คนมาสะกิดทนายว่ามันมี การประกาศข่าวอยู่ภายในว่าเวิลด์พีซจะถูก ขายทอดตลาดเพราะแพ้คดี คดีคงจะสิ้นสุดศาลศาลฎีกาแล้วนะครับคดี ซึ่งมันก็เลยเอออะไรวะ รัฐ ราชการมันทำอะไรกับศาสนา แล้วเวิร์นพีชเนี่ยถ้ามันเป็นสาธารณสมบัติกลางแล้วเนี่ย มันก็ไม่ต้องอยู่อยู่ภายใต้การบังคับคดีเนี่ยกฎหมายมันก็มีไปดูพรบของคณะสงฆ์ ฉบับที่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา สามสิบห้า ดูสิครับ ฉบับแก้ไขนะครับฉบับที่สอง เพราะดูแล้วยังไงเวิร์นพีชมันก็คือศาสนสมบัติกลาง มันก็ไม่อยู่ภายใต้การบังคับคดีมึงอยากจะฟ้องก็ฟ้องไปแต่บังคับคดีมันก็ไม่ได้ แต่ไม่รู้เขาไปตีความกันยังไงแปลยังไงว่าเวิร์นพีชมันไม่ใช่หรือเปล่า มันเป็นของแค่มูลนิธิหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วจะเป็นยังไงก็มันคือถ้ามีการยกให้กับ ทุกคนสามารถเข้าไปใช้ได้ปฏิบัติธรรมได้ มันก็น่าจะเป็นศาสนสมบัติกลางแหละก็คือสมบัติของศาสนาแหละ ถ้าสมบัติของศาสนามันก็ไม่ต้องตกอยู่ภายใต้บังคับคดีแต่มันมีข่าวออกมาอย่างนี้ทนายก็งงๆอยู่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่เพราะทนายไม่ได้เข้าไปในยุ่งเกี่ยวในเรื่องคดี รู้เล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง ยังไงเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวทนายจะลองหาเวลาตามข้อเท็จจริงดูว่าหนึ่ง เวิร์นพีชเนี่ยมันไปโดนโดนคดีอะไรกันแน่ ถ้าโดนเพิกถอนการออกโฉนดนะครับว่าออกโฉนดไม่ชอบ เพราะว่ามันไปทับที่สปก.ไปทับที่ป่าไม้ นะครับตอนนั้นสปก.ก็ป่าไม้ก็ต้องมาคัดค้านต้องมาเล่นงานเนี่ยแต่ไม่รู้ใครมาเล่นงานเขามาคัดค้านแล้วถ้ามันเพิกถอนการออกโฉนดก็เพิกถอนไปสิยึด ยึดยึดที่ดินคืนไปเป็นหลวงดิ นะครับยึดที่ดินก็คือไปเป็นหลวงก็คืนไปเป็นหลวงแต่ก็ไม่มีสิทธิ์เอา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 สิ่งก่อสร้างไปประมูลขาย เออสิ่งก่อสร้างก็คือ โครงสร้างของตัวอาคารในการ สร้างบนที่ดินทั้งหมดเพิกถอนโฉนดก็เพิกถอนไป แต่นี่มันกลายเป็นว่าในข่าวว่าจะยึดเพื่อจะนำเอาไปขายไปใช้หนี้ให้กับ สหกรณ์คลองจันทน์ ก็แสดงว่ามันเป็นคดีแพ่งดีครับถ้าเอาไปใช้หนี้ แล้วแล้วเอาเวิร์นพีชมันไปเกี่ยวอะไรกับสหกรณ์คลองจันทน์นะ เออเวิร์นพีชนี่มันโดยมูลนิธิของ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยุงท่านเป็นคนระดมเงินมา แล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับคดีสหกรณ์คลองจันทน์เพราะมูลนิธินี้ก็ไม่ได้โดนคดีอะไรเนี่ย อุบาสิกาจันทร์ขนนกยุงอะ หรือว่ามันมีเงินส่วนหนึ่งของ ของ สหกรณ์คลองจันทน์เนี่ยส่วนหนึ่งสมมติว่า เวิร์นพีชตอนนั้นเขาระดมเงินมาได้สมมติพันล้าน มันมีเงินของสหกรณ์คลองจันทน์ยี่สิบล้านแฝงเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย เพราะมันอยู่ในช่วงช่วงยุคเดียวกันเนี่ยก็ไปชำระหนี้เขายี่สิบล้านเนี่ย แต่ทำไมต้องมา มาบังคับคดีเขาทั้งหมดนะ เออเรื่องนี้ต้องต้องน่าสนใจนะครับใครมีข้อมูลส่งให้ทนายหน่อยได้ไหมครับต้องมาค้นหาความจริงหน่อยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมธรรมกายทำไม มันโดนกระหน่ำ summer sale โดนแบบมันขานและเห็นและผลมันโดนแบบไม่น่าโดนโดนแบบ มันเหมือนสะใจอ่ะ นะครับ ตกลงมันโดนโดนเรื่องอะไรกันแน่แล้วทำไมได้ข่าวมาว่าจะเอาเวิร์นพีชไปขายทอดตลาดเพื่อเอาชำระไปชำระหนี้สหกรณ์คลองจันทร์แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับมูลนิธิอุบาสิกาจันทร์ขนนกยุงเขาเป็นผู้ประดมเงินมาแล้วปัจจุบันเนี่ยมันยกให้เป็นศาสนสมบัติกลางแล้ว เป็นทรัพย์สินส่วนกลางของศาสนาแล้วมันจะไปขายทอดตลาดได้หรือเปล่า เออเรื่องนี้แปลกเว้ยแปลกแปลกยังไงก็ฝาก ศิษย์ธรรมกายนะครับถ้าใครใครพอรู้เรื่องนี้ให้ข้อมูลทนายมานิดนึงนะครับเผื่อทนายจะแนะนำในช่องทางในเรื่องในการที่จะ เรียกร้องต่อสู้ต่อไปเพราะมันดูแล้วมันเพราะว่า บางครั้งเนี่ย ไม่มีการแถลงออกมาจากข้อเท็จจริงของฝ่ายวัดเนี่ย นะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนไปดูแลพวกนี้มันเงียบมันเงียบจนไม่รู้อะไรเกิดขึ้นเลยแล้วเวลามันเกิดขึ้นจริงเนี่ย ประชาชนสาธุชนหรือลูกศิษย์เขาก็งงๆอยู่ นะครับแทนที่ ถ้ามันไม่เงียบบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะมีการ คนนู้น มันพูดยากนะเรื่องอย่างนี้นะมันมันพูดยากเราก็ไม่อยากไปเรื่องเรื่องของภายในแต่ว่าทุกวันนี้ถ้าจะไปเอาเวิร์นพีชเนี่ยที่เป็นที่ ปฏิบัติธรรม ของชาวพุทธเนี่ยที่มูลนิธิอุบากาอุบาสิกาจันทร์ขนนกยุงท่านอุตส่าห์สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมมาสิบกว่าปีเนี่ยเอาไปขายทอดตลาดเนี่ย มันยังไงมันก็ดูแล้วมันก็รับไม่ได้ นะครับแล้วถ้ามันเป็น ศาสนาสมบัติสถานกลางไปแล้วเนี่ยคือสมบัติของศาสนาส่วนกลางแล้วเนี่ย มันก็ไม่ต้องอยู่ภายใต้แห่งการบังคับคดีอีกก็คือไปยึดไม่ได้กฎหมายเขาก็ไม่ให้ อย่างเช่นวัดอย่างเงี้ย คุณจะไปเป็นหนี้เป็นสินอะไรคุณจะมายึดวัดไม่ได้ วัดไปเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะคุณจะมายึดที่ของวัดก็ไม่ได้ที่ธรณีสงฆ์แม้อยู่ข้างนอกวัดก็ยึดไม่ได้ แต่ว่าข่าวว่า เวิร์นพีชจะถูกยึดและขายทอดตลาด แต่ทนายก็อาจจะฟังมาผิดนะครับ แต่ก็คงไม่ค่อยผิดเท่าไหร่เพราะทนายก็รู้อยู่แล้วว่าเวิร์นพีชมันโดนฟ้องเมื่อเมื่อเมื่อเกิดเหตุเมื่อเมื่อในช่วงปีหกสิบแต่ว่าไม่รู้เขาฟ้องในข้อหาอะไรแต่รู้เผินๆว่า เขาบอกว่าไปบุกรุกที่ ป่าสงวนหรือสปกเนี่ยซึ่งทั้งที่ป่าสงวนกับสปกเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาไปบุกรุก เขาไม่ได้เป็นคนต้นเรื่องเลยต้นเรื่องมันมาจากคดีวัดแล้วก็มีการแตกแขนงแล้วก็โยนตูมเข้าไปว่าเฮ้ยที่นี่ที่เป็นโฉนดที่มูลนิธิเขาซื้อมานี่มันไม่ถูกต้องไปออกโฉนดไม่ถูกต้อง เห็นไหม คือคือการออกโฉนดถูกต้องไม่ถูกต้องอยู่ คนซื้อนี่เขาไม่รู้หรอกครับ แล้วรู้สึกว่าหลายๆเรื่องเนี่ยที่ ได้ข่าวมาเนี่ยว่าหลวงพ่อที่ไปรับโอนที่ดินต่างจังหวัดมาไม่รู้เรื่องนะเขาไปออกโฉนดโฉนดแล้วมาถ่ายถวายหลวงพ่อหลวงพ่อท่านก็รับไว้แล้วก็ไปให้ไปทำนู่นทำนี่หลวงพ่อก็โดนคดีไปด้วยทั้งที่หลวงพ่อไม่ได้รู้เรื่องในการไปออกโฉนดเลยรับโฉนดเข้ามาแต่ก็โดนเข้าไปด้วย ที่บอกว่าท่านหลวงพ่อโดนอีกสองคดีที่ต่างจังหวัดเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับพวกเนี้ย พวกเวิร์นพีชอะไรเนี่ยซึ่งอาจจะไปรับที่ดินมาแล้วก็อยู่ดีๆก็กลายเป็นผู้ต้องหา อย่างนี้ใครไปรับโอนที่ดินนะถ้าเกิดที่ดินมันโดนเพิกถอนก็เพิกถอนไปดิเสียหายทาง อุตส่าห์เอาเงินไปซื้อโดนเพิกถอนก็ ก็โดนยึดคืนไปแล้วไปเป็นผู้ต้องหาอีกเนี่ยมันมันยังไงมันซับซ้อนมากเลยนะครับ เวิร์นพีชนี่มันซับซ้อนมากแล้วมันดูแล้ว มันเป็นการ ยื่นข้อหาให้ แล้วไม่รู้นะว่าเดี๋ยวต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับมันเป็นเป็นเรื่องที่แปลกเป็นเรื่องที่แปลกซึ่งถึงแต่วันนี้ทนายตอนแรกจะทำ อี พี สองในเรื่องของการบุกวัดนะแต่ว่ามาเจอข่าวนี้เขาส่งมาให้ทนายบอกว่าขอร้องให้ให้ศึกษาดู ทนายก็เลยต้องเอามาพูดเรื่องนี้เผื่อศิษยานุศิษย์ที่รู้ข้อเท็จจริงอย่างเนี้ย นะครับอาจจะส่งข้อมูลมาให้ทนายได้แล้วก็ หาทางช่วยแก้ไขกันนะครับโอเคครับจากทนายนิทัศน์ประเสริฐกุล <coughs> ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ